สวัสดีครับผม 2B-Boy อยู่กับผม 2B-Boy อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นปีโป้กล่องสุ่มปริศนานะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้กินแบบธรรมดานะครับ เราจะกินแบบเกมนะครับ กติกาก็คือ เราจะให้กิน 5 อัน ก็คือใครกล้ากินก็คือได้แต้มไปครับ ก็คือมีทั้งหมดกินทั้งหมด 5 อัน แล้วเราสามารถหลอกได้ว่ามันเปรี้ยวมันหวานมันเผ็ดอะไรประมาณนั้นครับ
เอาไว้ยัง
เอาละครับ
โอเค ใครจะเป็นคนตุ่มเลย
เต้
อ่ะคิวแรกเป็นปากกายนะคิวที่สองเป็นเบต้า
คิวที่สาม
อ่ะหยิบเบต้าหยิบของตัวเองไว้ มา อย่าเพิ่งแก่นะอย่าเพิ่งแก่นะบัตเตอร์หยิบของตัวเองไว้
เอา
อ่ะพี่เก๋าหยิบอีกหนึ่งอัน โอเค เดี๋ยวน้าบ่าวจะเป็นคนหั่น ทุกคนคนละชิ้นเนี่ย หั่น และเตรียมตัวหลอก
ก็คือหั่นเป็นสี่ชิ้นก็คือหนึ่ง
ใช่
ครับ
ใช่ทุกคนจะได้กิน ทุกคนจะได้กินอ่ะจานแรกเป็นของพี่กายนะโอเค
แต่ต่อไปผมก็เต้
โอเค
ต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเราหั่นชิ้นแรกกันก่อน
จังต่อไปเป็นของเบย์จานสุดท้าย
อ่ะ ปีโป้ของใครถือไว้ก่อนปีโป้ของใครของคนนั้นถือไว้ก่อน รอบที่หนึ่งราววัน โอเค
ตอนนี้ทำมาเตอร์ใช่ไหม
ได้หยิบไปเลย
แล้วบัตเตอร์ทำสวยมาก
อ่าปากกายเบต้าพี่เต๋าช่วยน้องหน่อยเอาปีโป้วางบนช้อนให้น้องหน่อย
ไปได้เยอะสุด
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ให้ปากายกินก่อน
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
เดี๋ยว อ่ะ ให้ปากกายกินก่อนแล้วปากกายบอกว่า รู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โกหกได้นะโกหกได้
โกหกได้หลอกได้
กินหอมหอม ก็หอมก็ก่อน
แล้วแต่ถ้าตัวเองอยากได้แต้มต้องหลอกไม่ให้เพื่อนต้องให้เพื่อนไม่กล้ากินดิ
กินเลย
โอ้ยอย่างน้อย
หรือว่าถ้ามันเผ็ดแต่เราหลอกว่ามันไม่เผ็ดก็ได้นะ ลังเล
ดี
แต่ห้ามคายนะห้ามคายนะ
ใครเขาจะรู้
ห้ามคายนะ
กินดี
อัดอยู่ไหม
อัดอยู่ อัดยาวอันเนี้ย เฮ้อ
หมดเลย อะไรยังไง อร่อย อร่อย
อ้าวอ้าวอ้าว เอาเบก้ากินหรือเปล่า
เดี๋ยว
ฮึบ
อร่อยไหม
รสชาติยังไงรสชาติยังไง
ไม่เผ็ด
โอเคบัตเตอร์
ไม่เผ็ดถ้าน้องบอกไม่เผ็ดแสดงว่าทุกคนต้องได้แต้มแน่ๆเลย โอ้โห
อร่อย ตอนจบไปของกินน้ำนะ
เป็นไงบ้างอร่อยอ่ะคิดว่าทีนี้มา
เพราะว่า
ลองบอกสิคิดว่ามันเป็นรสอะไร
รสพริก
รสพริก
เฮ้ยกล่องนี้ทำไมรสพริกเยอะ
พริกแสบคอเลยรสพริกจริง
รสพริกจริงเหรอ เผ็ดไหมโอเค
แสบคอเลย
โหถ้ามารสพริกผ่านที่เหลือก็ได้แต้มต้องชนะทุกคนแน่ๆเลย
ดวงกันไม่ดีจังทำไมได้แต่รสพริกอะ
อ่ะ ไม่แน่ไม่แน่เราอาจจะได้รสพริกสี่อัน
โอ้โห
เอาได้ของปกติหนึ่งอันต่อไปของเตอร์
คิวที่สองของเบต้าครับ
โอเคฮะที่ลูกค้าที่เก่าเลย
มา ระบาดจะแกะนะครับ
ที่ต่อไปตาหนูที่ต่อคนสุดท้ายนะ
โอเค จำจานตัวเองด้วยนะลูก
ของการอันนี้
โอเค
ของบัตเตอร์จะเละนิดนึง
ของการ อันนี้ของตัวเอง
เบต้าแรกนะ
บัตเตอร์ว่ามันต้องไม่ใช่รสพริกแล้วแหละ
ไอใหญ่
ได้เยอะ โอ้ ทำไมโอ๊ยมีน้ำด้วย
วางบนช้อนเรียบร้อย เดี๋ยวให้เมต้าเป็นคนตัดสินใจก่อนเป็นคนอธิบายก่อนว่า
ใครคนที่สอง
มันอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะพี่เก่าเป็นคนที่
พี่เก่าเอง
อัน
สองกาย
คนที่สามเอง
อร่อยบัตเตอร์ของคนที่สาม
รอบนี้กายเป็นคนที่สามก่อน
ไป
อร่อย
มา
อร่อย
กินดีกว่า เอ้ยอย่าเพิ่งอ่ะ
อ่ะเบกินเลย
เบกินเลย
เฮ้ย
หนึ่งสองสามปึ๊บบอกพี่นี่ อร่อยไหม ทำไมได้จึง
อร่อย
โอเค
ไม่เผ็ด
ไม่เป็นนะ ต่อไปตามพี่เก๋า
อาเป็นตรงนี้เป็นได้รสสตรอเบอรี่
เอาโคตรเผ็ด
อ้าว
โอ้โห
ไม่เผ็ด
โคตรเผ็ด เออไม่จริงนะ
โอ้ ยเป็นไงบ้าง
เผ็ด
เป็นไงบ้าง
เผ็ดไหม
เผ็ด
ตอนนี้ได้คนละสองแต้มแล้วนะเนี่ยบอกคุณผู้ชมหน่อยสิว่ามันคือรสอะไร
เผ็ดเหรอ ของกันไม่เผ็ดนะ
รสสตรอเบอรี่
มันคือรสสตรอเบอรี่
โอเคคิวที่สองนะครับ
รสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ราวสองเป็นรสสตรอเบอรี่โอเค
ใครคนสองจะไม่ได้เอ้ยใครคนสามจะไม่ได้
คนที่สามคือพัตเตอร์มา เอาปีโป้มา
อันนี้จานเบ
โอเค
ขอให้ดวงลา
ไปตรงนี้ที่เดิมไปตรงนี้ที่เดิม
เรามาดูกันว่ากล่องนี้เราจะได้รสพริก
เบย์อยากขึ้นโต๊ะ
ไหม
เยอะไหม
ขอนิดเดียวพอเมื่อกี้เยอะเยอะเยอะ
แต่ขอเยอะไม่ขอเยอะ
อ่า
ขอ
อ่า
ไม่ขอเยอะ
อืม เออเอ
โอ้ เบ
นี่ของเบย์อยู่นี่ไง
ไอ้นี่ของเตอร์นี่ของเตอร์
นี่ของบัส เอาเหรอเหรอ
ของเตอร์มันเปื้อน
โอเคโอเค
บัตเตอร์เริ่มก่อนนะ
อ่ะให้บัตเตอร์เป็นคนทานก่อน จะหลอกอัดอยู่จะหลอกก็บอกนะ
อ่านดูไหม
หรือว่าจะ
กินแบบนี้รู้เลยกินแบบนี้รู้เลย
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
อ่ะคิวต่อไปปากกาย
ต่อไปเบต้า
เผ็ดไหม
เผ็ดขอน้ำ เบกิน
จริงอ่ะ
จริง
เบคกล้ากินไหมเฮ้ย
ขอน้ำ
เดี๋ยว
ขอน้ำขอน้
ไปไง
นั่นแหละ
โอเคไม่เผ็ดพี่เก๋าเอาเปล่า
ตาเปล่า
โอเค
โดนหลอก ำเผ็ด
บอกคุณผู้ชมด้วยว่าเป็นรสอะไรเอ่ย
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่องุ่น
องุ่น เอ้ยลิ้นจี่
เอ้ยลิ้นจี่
ลิ้นจี่
ฮะ
องุ่นจี
เดี๋ยวชิ้นเดียวกันปะเนี่ย
ลิ้นจี่
โอเค
ลิ้นจี่
รอบนี้หวานนะ
ลิ้นจี่
เราเจอรสอะไรแล้วบ้าง
เราจะรสพริกรส
สตรอเบอรี
รสพริก
สตรอเบอ่รี่แล้วก็ อะไรนะ
ของไกลที่เดิม
อ่าฮะ
ไก่เดิมรอบนี้
เบ ของเบ
อ่าโอเคโอเค
เบคข้างล่าง
โอเค
ขอเยอะๆแบบหมดเลย
ของไกเยอะๆเลยแล้วของเยอะเยอะ
แต่รอบ
รอบนี้กับรอบนี้กับพี่เก๋ากินก่อนนะ
ตอนหมดตรง ขอเยอะ
โอเคไหมเพราะอันนี้ของพี่เก๋า
พี่เก๋ากิน ได้พี่เก๋ากินก่อน
ๆขอเยอะๆ
ได้ได้
ไม่ใช่รสเผ็ดนะปากกาพีชแน่ กินในรสเผ็ด
อ่า
มา โต้ของไก่เยอะ
เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลย
โอ้โหกินแบบนี้คุ้นเคย
อ่าเป็นไงบ้าง
หวาน
มาหวาน
รู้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 ใจจ้ะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดละ ชิ้นใหญ่เลย วัยรุ่นชิ้นใหญ่เลยวัยรุ่นอเมริกา
เผ็ดแน่
อย่างเงี้ยเผ็ดแล้ว
มา
ถ้าเตอร์กินเนี่ยแบบว่า
เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
แน่เลย
อ๋อ
เผ็ด
เป็นไงบ้าง เอาตอบพร้อมนับหนึ่งสองสามตอบพร้อมกันว่ามันคือรสอะไรหนึ่งสองสาม
เผ็ด องุ่น
องุ่น
อ๋อ อะไรนะ
องุ่น
เอาอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
องุ่น
โอเคอ่ะทีนี้ลองหยิบมาชิมดูสิ
อีกชิ้นหนึ่ง
ดูถึงว่า
ใครดวงไม่ดีใครดวงดี
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงไปนั่งนั่งนั่งตรงที่เลย
แล้วคนแรกเหมือนเดิมเบ้
อ่า
ทำไมอ่ะ คนใครคนแรกคนไหนออกเบ้
พี่เก๋าตัวเองพี่ขอมั่ง
อ่ะพี่เก๋าหยิบไปเลยวัดหยิบเลย รอบนี้เราจะ
ดูจากสีก็น่าจะใช่แล้วแหละ
test ดูว่าหยิบพร้อมกัน สี่ครั้งไม่ใช่สี่ครั้งสิ สี่คนหยิบพร้อมกันแล้วมันจะกินได้รสเดียวกันทุกคนหรือเปล่า
ถ้าเราเจอกันทุกคนก็ถือว่า
และกินกันทุกคนเลยเหรอ
โอเค
กินอันใหญ่กันทุกคนเลยเหรอ
ใช่กินอัน ใหญ่กันทุกคนเลย
อืมดี
ถ้ารสเดียวกันแสดงว่าเราจะเป็นแก๊งที่โชคดีที่สุด ถูกไหม แต่ถ้าคนละรสเรามาดูกันว่ามันจะได้กี่รส
ถ้าได้
เข้าใจไหม
สองรสก็ถือว่าดวงดี
เราอยากรู้ว่ามันจะซ้ำกันเยอะขนาดไหน เราจะกินทั้งหมดคนละสองอันนะ
ครับ
เตรียมตัวนะ
ครับ
กินเลยแล้วเดี๋ยวมาบอกรสกัน มีใครได้รสพริกอีกไหม
องุ่น
พริก
จริงอ่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อากาศ ทำไมประกายเป็นคนดวงดีขนาดนี้
สตรอเบอรี่
พริกจริงอ่ะ ชิว พี่เก่าได้อะไร
สตรอเบอรี่ครับ
เบต้า
สตรอเบอรี่
พริก
สตรอเบอรี่
โอเค เราได้คนดวงดีที่สุดของแก๊งแล้วครับนั่นก็คือ ปากกาย
เบต้า
ต่อ
อ่ะต่อรอบที่สอง
แบบขอลึกๆจะได้ ขอพริกมั่งเถอะ
ไม่มีไฟรุ่นเราเหรอ
ไม่มีไม่ต้องหรอก
เมื่อกี้ได้แล้วไงเราชนะทุกคนเราไม่มีใครยอมแพ้เลย
โอ๊ยแกะไม่ออกโอ้
เตอร์ เฮ้ยรสนี้ดวงมา
อ่ะดวงมาดวงมา
ขอลองให้มันเป็นรสพริกเหมือนเดิม
แล้วเบทำอะไรนะ
แกะวิธีการแกะแบบเนี้ย
เราแกะให้มา
อ๋อ
แกะได้แล้ว
อ๋อกัดให้มันแตกเหรอ
นี่ทุกที่ก็จะกัน
อ๋อ
เหมือนกันมาหนึ่งสองสาม
สตรอเบอรี่ พริก
ฮะ
พริก
เบได้พริกเหรอ
ใครอะไรอ่ะ
เผ็ดไหม
องุ่นสตรอเบอรี่เหมือนเดิม
พี่เก่าได้อะไร
พริกเหรอ
เฮ้ยกล่องนี้พริกเยอะ
มาต่อ
ทีนี้เราได้พริกกี่อันแล้วอ่ะ
อย่าเพิ่งเขาบอกของรอบ
ฮะ
เขาบอกของรอบ
สองรอบ
เอออ่ะเล่นมากินต่อเลยลูกเฮ้ยดวงดีมากเลยนะเนี่ย คราวที่แล้วนะบ่าวซื้อมาทั้งกล่องได้พริกอันเดียวเอง
จริง
ใครได้พริกออกครับ
จริงๆน้าบ่าวได้กินเจอพริกแค่อันเดียวเองทั้งกล่องเลยนะ เฮ้ยอันนี้กี่อันแล้วอ่ะ
อันนี้สั่งมา
แค่ถ่ายคลิปก็ 4-5 อันแล้วโอ้ยเจ๋ง
ไม่เป็น 10 หลายอันแล้ว
วันนั้นพ็อกเตอร์เพื่อนพ็อกเตอร์เบต้าได้ตอนแรกอ่ะ
นี่เราดวง นี่เราดวงดีที่สุดใน YouTube หรือว่าดวงซวยที่สุดใน YouTube เนี่ย
กินกันต่อ3 2 1โอ้โหพริก
ห้ามคายนะ นับดูที่เขาบอกไว้เนี่ย
สตรอเบอรี่พริกเกลียดพริก
โอเค
ไอ้ลิ้นจี่ของกายลิ้นจี่
พริกอีก
องุ่นขาวเหรอ
มันได้
องุ่นขององุ่น
อ๋อเบได้
พริก
ไม่เผ็ดไหมเอาจริงๆได้
เผ็ดพริกเผ็ด
เบได้พริกสองอันติดเหรอ
ไหนชิมหน่อยสิ ช่วยชิมหน่อย
เบลกินหมดแล้ว
มันยังเหลืออยู่
เราชิมใช่พริกไหมดูน้องเลยว่าน้องบอกว่าพริกไหม ดมกลิ่นก็น่าจะรู้แล้วนะ โอ้โห
พริก
โอเค อาจจะหมดหรือยัง
เหลือเยอะเลย
เหลือกี่อันอ่ะ
หลายอันเลยครับ ขอให้ไม่ใช่พริก พริก
น้ำใครอันนั้นอ่ะ
พริกอีกแล้วมันจะได้พริก
แค่เลียก็เกลือแล้ว
นี่นะครับ พริกไม่เลิกครับ พริกต่อเนื่อง พริกเต็มๆบอกเพื่อนๆดิกล่องสุ่มนี่กล่องสุ่มปริศนาปีโป้ของเรา
กล่องสุ่มปริศนาปีโป้ของเราทุกอัน 15% หมดเลยแต่มันพริก 25%
เหมือนเราจะได้พริกเยอะสุดนะครับโอเค อ่ะ คลิปหน้าจะเป็น รีวิวอะไรกัน ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆด้วย
กล่องสุ่มไหม บ๊ายบาย
สวัสดีครับ อย่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ยหรือว่าเราเอากล่องสุ่มของเล่นไหม
เฮ้ยขนมแปลก
อย่าลืมอะไรดีเอ่ยอย่าลืมอะไรบอกเพื่อนๆดิ
โอ้อะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
อะไรนะ บีบอยขนมให้
อ่ะไปรวมกลุ่มกันบอกดีๆพูดพร้อมกันอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ไลค์ subscribe นะครับ ดูใกล้ๆกล้องสิ รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยรอบหน้าเราเอาอันนี้ไหม
ไม่